สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนภาษาอังกฤษกันง่ายๆสำหรับคนที่มีพื้นฐานน้อยนะคะ ในการที่เราจะเริ่มคุยกับต่างชาติ ถ้าเราต้องการจะปฏิเสธนะ ว่าฉันไม่อะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็เป็นกริยานั่นเอง เรามาดูซิว่าเราจะพูดว่าฉันไม่อะไรได้บ้าง I don't like ฉันไม่ชอบ I don't know ฉันไม่รู้ I don't forget ฉันไม่ลืม I don't want ฉันไม่ต้องการ I don't agree ฉันไม่เห็นด้วย I don't care ฉันไม่ใส่ใจ I don't work today ฉันไม่ทำงานวันนี้ I don't eat it ฉันไม่กินมัน เราลองเอาไปใช้พูดนะคะ กับการสื่อสารในชีวิตจริงกับต่างชาติจ้า